อยากวาดรูปเป็นสไตล์มังงะต้องทำยังไง วันนี้ลูเซียมีคำตอบมาให้ค่ะ Dear my sweetheart ลูเซียคนนี้มามอบความรักให้ทุกคนแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง วาสลับเพศ ช่วงนี้นะลูเซียติดอ่านมังงะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมังงะในรูปแบบหนังสือ หรือแอปพลิเคชันก็ตามนะ บอกเลยว่าวันๆของลูเซียเนี่ยแทบจะเหมือนกับน้องอุมารุเลยค่ะ แค่เปลี่ยนจากยศซดโคกมาเป็นชานมก็เท่านั้นเอง <laughs> และตอนนี้รายการของเราเอง ก็เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ 9 แล้วด้วย ลงสีกันมาแทบทุกคลิปเลย ทุกคนก็อาจจะเบื่อเบื่อกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เรามาวาดรูปขาวดำในสไตล์มังงะกันดีกว่าค่ะ โจทย์ของเราในวันนี้นะคะ ก็คือคุณกุระจาก Hololive EN ค่ะ นี่ก็เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะที่เราได้วาดคุณกุระกันนะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่า ถ้าหากคุณกุระกลายเป็นหนุ่มโชตาแล้วจะน่ารักขนาดไหนนะ มาดูกันเลย เย้ เริ่มต้นในการล่างเส้นก่อนนะคะ ตอนล่างเสร็จเพื่อให้มีความเป็นมังงะมากขึ้น ลูเซียก็เลยเพิ่มกรอบคำพูดลงไปด้วยค่ะ จะใช้เป็นกรอบแบบเหลี่ยมๆปนแบบคล้ายๆระเบิดนะคะ เรามาเข้าสู่ช่วงเก็บความรู้กันนิดหน่อยกันเถอะนะคะ คุณสาวกเคยสงสัยไหมคะว่า เวลาเราอ่านมังงะทำไมถึงมีกรอบคำพูดหลายแบบจังเลยนะ แล้วต้องเลือกแบบไหน ถึงจะเข้ากับสถานการณ์นั้นๆดีล่ะ ปกติแล้วกรอบที่เราจะเห็นกันบ่อยที่สุดนะคะ ก็คือวงกลมและก็สี่เหลี่ยมค่ะ วงกลมใช้เพื่อแสดงบทสนทนาของตัวละครค่ะ ส่วนสี่เหลี่ยมใช้เพื่อบรรยายสถานการณ์นะคะ แต่นอกจากสองกรอบนี้ก็ยังมีก้อนเมฆที่ใช้เพื่อบ่งบอกว่าตัวละครนั้นกำลังพูดด้วยความอารมณ์ดีอยู่ค่ะ หรือจะเป็นกรอบแบบระเบิดตูมก็ใช้เพื่อแสดงออกว่าตัวละครนี้กำลังตะโกนอยู่ หรือกำลังโกรธอยู่นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีกรอบแบบวงกลมที่มีเส้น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 ล้อมเอาไว้อยู่ใช่ไหมคะ กรอบอันนั้นใช้เพื่อบ่งบอกว่าตัวละครกำลังคิดอะไรอยู่ในใจค่ะ มีหลายกรอบมากๆเลยเนาะ ก็ลองนำไปเล่นกันดูได้นะคะ กลับมาที่หน้าวาดรูปของเรานะคะ วันนี้ลูเซียก็จะตัดเส้นด้วยปากกาหัวดินสอค่ะ เพื่อให้ได้ texture แบบปากกา G Pen ที่เรามักเห็น อาจารย์วาดมังงะหลายๆคนใช้ในการตัดเส้นมังงะของพวกเขานะคะ จากนั้นก็ลงสี โดยการลงสีวันนี้นั้นบอกเลยว่าง่ายมากๆค่ะ ใช้เพียงแค่สีขาว เทา ดำ เท่านั้น ลงไปตามพื้นที่ส่วนต่างๆของรูปได้เลยนะคะ ส่วนที่สว่างที่สุดก็คือสีขาว กลางๆคือสีเทา มืดที่สุดคือสีดำค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ และก็อย่าลืมแปะ screen tone ด้วยล่ะ จะได้เหมือนมังงะมากขึ้นนะ เมื่อลงสีเสร็จแล้วก็ตกแต่งภาพเล็กน้อยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกรอบนั่นเอง เสร็จแล้วค่ะ เย้ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าเกร็ดความรู้ของลูเซียในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะ ถ้าคุณสาวกชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ลูเซียในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สุดท้ายวันนี้ Love Honey ดูแลสุขภาพกันเยอะๆ ดูแลข้อมือกันดีๆนะ บ๊ายบาย <laughs> ก๊อกก๊อกตอนนี้ลูเซียมี membership แล้วนะคะ เริ่มต้นที่50 บาท ทุกคนก็จะมีไอคอนสุดน่ารักต่อท้ายชื่อ หรือถ้ายังไม่ว้าวซ่าพอ ลูเซียก็มีระดับที่ 2 และระดับที่ 3 ที่จะให้ทุกคนได้รับชมคลิปลับสุดพิเศษที่มีแค่เราสองคนที่รู้ รีบมาสมัครกันเยอะๆนะ จุ๊บ